สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแก๋งผักขี้เฉดนะเจ้า ใส่ปลาแห้งเนาะ อันนี้ผักขี้เฉดนะเจ้า บ่ใจ้ผักขี้ขวงนะเจ้า ผักขี้ขวงออกสีขาวหรือเทาๆหม่นๆเนาะ ก้านสีเขียวนะเจ้า ผักขี้เฉดนี่ก้านสีแดงนะเจ้า แต่รสชาติเหมือนกันทุกประการนะเจ้า ขมอ่อมหล่อมนะเจ้า อ่า ผักขี้ขวง ไอ้ขี้ขวงจะขมกว่านี้น้อยนึงนะเจ้า แต่ผักขี้เฉดนี่จะขมบ่นักนะเจ้า นิยมมาแก๋งใส่ปลาแห้งเนาะ ไปดูเครื่องแก๋งนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยหอมบัวหอมแดงนะเจ้า พริกแห้งใส่ลงไปเลย กะปินะเจ้า เกลือป่น ผงชูรสนะเจ้า ผงนัวใส่ลงไปเลย ปลาฮ้านะเจ้า มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตาได้เลยเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะเจ้า อ่า น้ำฮ้อนดีแล้วก็ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า ล้างเครื่องแก๋งเทใส่ลงไปเลยเนาะ แก๋งผักกระเฉด แก๋งผักขี้ขวงเนี่ยง่ายๆนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดก็ใส่ปลาแห้งลงไปนะเจ้า อ่า รอปลาสุกปลาเปื่อยสักกำนึ่งนะเจ้า อ่า ปลาแห้งเปื่อยแล้วก็ใส่ผักขี้เฉดลงไปนะเจ้า กำเดียวก็สุกแล้วนะเจ้า แก๋งผักขี้เฉดเนาะ ผักไม้ไส้เครือนี่สุกง่ายนะเจ้า แก๋งรสชาติจะขมอ่อมหล่อมนะเจ้า รอแบบผักยอบสักกำนึ่งนะเจ้า คนปิ้นซ้ายปิ้นขวานะเจ้า ชิมรสชิมชาติเนาะ ถ้าบ่จางหยังแล้วก็ กะเดียวก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า กิ๋นฮ้อนๆนี่ลำนะเจ้า กิ๋นขมเป๋นยานะเจ้า ผักขี้เฉดขี้ขวงได้เป๋นยานะเจ้า กิ๋นแล้วก็นอนหลับดีๆนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แก๋งผักขี้เฉดใส่ปลาแห้งนะเจ้า